ดึงไปแต่ดึงไม่โดนครับจังหวะนี้ยังไงต่อฮะแม่จะเอาเลยหรือเปล่าแล้วดูดไปก่อนครับแม่แก๊กของเราเนี่ยมันปวดจริงๆครับดูดเพื่อให้มันหลุดไปตรงนั้นนะผมเลยไงต่อครับแม่ดื้อน่าจะมาช่วยครับจังหวะนี้ใครบนถนนและพันดินตรงหัวตันครับแต่ว่าโอ้พันดินหน้าได้เฉยเลยครับจังหวะนี้แล้วก็และเนื่องจากความได้เปรียบครับต้องมาเอาอะไรหรือเปล่าไม่เอาครับผมเอาคนอย่างเดียวครับแม่เอาที่เอาที่เธอไม่เอาครับอย่างนี้ใส่คนครับแล้วก็โดนใส่มาเรียบร้อยเก็บคิวไปได้ครับผมออนสลัดกันไปก่อนฮะโอ้แม่พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับและรอบชิงรอบที่4นะครับผมมาดูกันว่าทีม ก้อนจุดปลิวไปตามลม จะได้แชมป์เลยหรือเปล่าหรือว่าทีม AI จะตีตื้นกลับมาได้นะครับผมไปดูกันเลยครับไปดูกันเลยครับ ใครเนี่ย ว้าวสวยจังเลยอะเตะไม่ลงอะเธอสวยเกินขอโทษนะครับ เตะแล้วกันไป <laughs> โอเคครับต่อถึงเวลามาบวกกันนะครับผมสำหรับรอบที่ เท่าไหร่วะเนี่ย รอบที่4นะครับผมถ้าเกิดว่าชนะก็ไปเลยครับ แหมถ้าชนะก็เป็นแชมป์ไปเลยครับสำหรับทีมฝั่งสีแดงครับแต่ถ้าเกิดว่าฝั่งสีฟ้าตีตื้นกลับมาได้ก็จะมีกติกาพิเศษนะครับผม <laughs> ใส่ไปตอนนี้ครับผมเอาอาของเราเป็นตัวฟาร์มนะฮะแหมทุยเลนของเราก็ค่อนข้างโหดอันตรายครับ skin สวยด้วยนะครับตัวนี้ครับแต่ว่าตอนนี้ครับมีประเด็นกันเกิดขึ้นครับผมจะมาป่วนป่าฮะจังหวะธรรมชาติเนี่ยดึงไปหนึ่งทีแล้วดึงโดนครับผมจังหวะธรรมชาติแล้วยิงไปหน่อยครับแม่จังหวะธรรมชาติจัดจัด โอเคครับแก๊กของเราก็ยังคงป่วนป่าต่อไปนะครับผมดึงไปต่อไปจนซีต้องไปย้ายฝั่งแล้วครับผมแล้วแก๊กของเราจะตามมาหรือไม่ครับเหมือนจะตามมานะผมยังไงต่อฮะแหมหลุดนิดหน่อยต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับพอดีต้องตั้งจริงๆครับไม่ไหวนะครับจังหวะนี้ยังไงต่อครับแหมใส่ประเด็นไปหรือเปล่าครับทำยังไงถึงไม่หลุด ต้องใช้เน็ตที่แรงขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับจังหวะนี้ครับแหมพยายามที่จะดึงครับผมสำหรับแรมดอมซีโร่ครับแล้วดึงไปครับแม่โดนได้ด้วยจริงแต่ว่าพันดิดลงหัวได้อยู่ดีครับแหมเนื่องจากเรือโลแล้วผมแล้วบ้าโชว์เลยครับแหมเนื่องจากความหมั่นไส้มาเอามาใส่กับประเด็นกันไปเกิดขึ้นครับแหมแล้วมีการรับโชว์กันเกิดขึ้นนะครับผมจะมาไปนะใส่กันไปแต่ตอนนี้ครับยังไงต่อฟลอริโนแล้วปะทะบอลโนเราใส่เลยหรือเปล่าล่ะเลนล่างครับผมมีการสลับเลนกันเกิดขึ้นนะครับผมสำหรับทีมและเกิด first blood ไปได้นะครับผมแม่มันเหนียวจริงๆครับแต่ตอนนี้ครับมีประเด็นแล้วลำสวยครับลำสามลำสี่ครับและปลาหมึกของเรายังคงอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้โดนดึงไปก่อนนะแล้วผลักไปหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงต่อครับลำสวยมากครับผมแต่ว่ายิงฟรีอยู่ครับยิงฟรีสปอร์ตแต่ว่ายิงโดนตัวแทงครับแทงแล้วใครเจ็บใครแล้วพยายามได้โล่อยู่แล้วไงต่อแล้วดึงไปครับดึงมาหาตัวเองหรือเปล่าครับจังหวะนี้ยิงฟรียิงฟรีสปอร์ตแล้วแบนยิงฟรีไปก่อนแล้วเจ็บมากเหมือนกันแล้วเก็บไปได้ครับแต่ว่าแบนนั้นจะนอนและเรียบเลยครับแตกไปด้วยเช่นกันนะผมโอ้โหมันบอกจริงๆครับแต่ตอนนี้มีประเด็นหรือเปล่าครับมีคนไปช่วยเลนกลางครับผมแล้วยังไงต่อครับแม่ใส่เลยหรือเปล่าเราเอาแล้วแล้วกระโดดมันถึงแล้วมันไอเตี๋ยปิ้วมันถึงแล้วเอ้ยเกือบตายแต่ว่ายังไม่ตายครับแหม่เลือดยังอยู่แต่ยังอยู่ครับแหม่แต่ไม่เป็นไรขอเคลียร์คลิปเลยแล้วกันครับปัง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 ครับ skill สวยจัดๆครับแต่นี้เราไปเติมที่เลนบนครับผมทางไอ้ไบค์ของเราต้องมายิงอยู่คนนึงครับและ stun ไปนิดหน่อยครับคุณเกมครับยังไงต่อเอาว่าคุณเกมมิ่งว่ะเนมเกมมิ่งครับผมอย่างนี้ครับใส่ไปแล้วว่าแล้วโดน stun ไปแล้วเลยฮิวเลือดไปนิดหน่อยครับตอนนี้โดนลุมครับผมแต่ว่าตอนนี้ครับไม่มีคนมาช่วยหรือเปล่าเอาเรามาช่วยหรือเปล่าครับไม่ช่วยนะครับผมมาแค่ ให้เห็นหน้าครับจังหวะนี้ครับปาหน้ากันเครื่องมาแล้วเสนอใส่ไปครับแหม่ใครจะเอาใครแล้วว่าแหม่ไม่เอาครับผมแหม่ใส่ไปแค่นี้พอขอมาเคลียร์คลิปก่อนนะครับแหมไม่อยากเสวนาด้วยครับจังหวะนี้มีประเด็นแล้วบอกครับแม่ใส่ไปแล้วบอกคุณเนมโอ้โดนติไปเจ็บมากเหมือนกันครับแล้วฝั่งเขาพยายามจะเอาครับแล้วดึงหรือเปล่าครับแกล้งของเราฟิกเกอร์ไปก่อนครับยังไงต่อแล้วไม่ยอมถอยครับแม่จังหวะนี้ครับแม่ทำใจดีสู้เสือไปก่อนครับแต่แก๊กไม่ยอมหยุดครับพยายามจะดึงละดึงได้คิวไปก่อนครับอ๋อ อะไรมันจะแม่นขนาดนี้ครับแม่แต่ตอนนี้ครับมีประเด็นกันเกิดขึ้นครับแม่ฝั่งเอามังกรไปก่อนแล้วจิกปาหน้าครับผมไม่ยอมไม่เอามังกรฟรีแต่ว่าลิงก็มาครับผมกระโดดจะโดนลุมหรือเปล่าแล้วทีนี้กระโดดลุมแล้วเลื่อนเรือไว้เก็บคิวไปได้ครับผมแต่ปลาหมึกเรามาช่วยแต่มาช่วยไม่ทันครับแล้วอาติไปก่อนครับแม่ยังไงต่อครับซิลของเราจะช่วยหรือเปล่าแต่ว่าศัตรูมีถึง4คนครับตอนนี้ครับซิลกระโดดเข้ามา3 1 3 2 3 3แต่ไม่ได้ใครเลยครับแม่เกือบตายแล้วทีนี้ยังไงต่อแต่เจ็บหมดเหมือนกันครับจังหวะนี้ยังไงต่อแม่เราโดนดึงไปแล้วเรียบร้อยเก็บคิวไปได้ผมโอ้โหมันเดือดเดือดเลือดไฟอีกแล้วครับจังหวะนี้ครับท่านแม่ ครับท่านผู้ชม คำนี้ผมไม่เคยได้พูดเลยว่ะแหมไม่คิดว่าตัวเองจะได้พูดคำนี้ครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ครับใส่กันไปก่อนครับมีประเด็นหรือเปล่าครับใส่ไปหรือเปล่าตอนนี้เจ็บมากเหมือนกันครับแหมตัวแบกประจำหมู่บ้านของเราครับยังไงต่อครับใส่กันไวมากเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ครับแต่มีคนมาเวทป่าครับจังหวะนี้พยายามที่จะเวทป่าอยู่แต่ไม่มีใครมาเอาป่าครับแหมซุ่มอยู่ครับใส่ซุ่มครับแก้ของเราครับ แหมแรมดอมซีโร่ของเรามันซุ่มจริงๆครับแต่ไม่มีประเด็นหรือเปล่าไม่มีประเด็นเลยเกิดขึ้นนะผมยังคงฟาร์มไปก่อนแล้วครับแหมใจเย็นครับแล้วดึงไปครับโอ้โห ใจมันเย็นจริงๆครับสำหรับแก๊กของเราครับและปลาบึกของเราพยายามมาช่วยครับแหมไม่ยอมให้มีป่าฟรีๆฮะจังหวะแบบนี้ยังไงต่อครับยังไงต่อครับแหมแก๊กของเราก็ยังคงอยู่ต่อไปครับแหมสายปนป่าครับต้องมายืนช่วยกันนิดหน่อยแล้วดึงไปแต่ดึงไม่โดนครับจังหวะนี้ยังไงต่อฮะแหมจะเอาเลยหรือเปล่าแล้วดูดไปก่อนครับแหมแก๊กของเรานี่มันปวดจริงๆครับดูดเพื่อให้มันหลุดไปตรงนั้นนะผมเลยไงต่อครับแหมดื้อน่าจะมาช่วยครับจังหวะนี้ใครมีถนนและพันดินตรงหัวตันครับแต่ว่าเอาไปเล่นหน้าได้เฉยเลยครับจังหวะนี้แล้วกระโดดคิวไปได้ครับผมยังไงต่อครับแหม่ใบของเราอยู่คนเดียวครับคุณเนมจะเอาหรือเปล่าคุณเนมกระโดดเข้ามาครับจังหวะนี้วิ่งไปวิ่งนิ่งครับวิ่งนิ่งครับแหม่วิ่งไปไวมากครับจังหวะแบบนี้แล้วกระโดดใส่มาหนึ่งทีแต่ว่าตอนนี้ครับมาหาคนมาช่วยครับแหม่ช่วยค่อยแน่ช่วยค่อยแน่จังหวะนี้มีประเด็นหรือเปล่าอ่ะใส่ไปเลยหรือเปล่าจังหวะนี้กระโดดใส่ไปครับแหม่ฟอเรนหนูครับแล้วเหลือแค่คนเดียวครับจังหวะนี้กระโดดสตันไปแล้วกระโดดไปแล้วอติไปครับแหม่แต่ว่าไม่โดนครับแหม่หลบไปได้ครับแล้วปลาหมึกเราอติไปก่อนครับจังหวะนี้จังหวะถูกนะแล้วยังไงต่อใบยิงหรือเปล่าใบยิงฟรีใบยิงนิ่งครับยิงฟรียิงนิ่งไปก่อนครับยังไงต่อแล้วเจ็บอยู่เหมือนกันแบนกระโดดเข้ามาช่วยครับจังหวะนี้ยังไงต่อเลยโดนสตาร์ทไปเล่นหน้ามันเจ็บมาเล่นเก็บคิวใบไปได้ครับผมแม่เหลือแค่ซิลครับซิลจะทำยังไงต่อครับคุณน้องเอาครับแม่อย่างนั้นว่านี้ครับแม่ เฮ้ยมีประเด็นหรือเปล่าเฮ้ยเจ็บอยู่แม่ยังไม่ยอมปล่อยฟรีๆครับแม่เลือดโลก็100 เปอร์ว่ะเลือดโล ไม่ไหวครับแม่เกิดดีได้ชนะตีแล้ว หิวเกินไปหน่อยแล้วตรงกระโดดมาครับจะเอาครับแมนนี้กระโดดเสียบสับมาหรือเปล่าแหมไม่มี ulti หรือเปล่าครับ ulti มีครับแต่ว่าจะเอาหรือเปล่าได้คาบ้านเลยหรือเปล่าครับจังหวะนี้ฮะกระโดดมาแล้วดึงไปดึงโดนเฉยเลยครับอย่างนี้โดนไปครับยังไงต่อแล้วกระโดดปามีดไป2ใบครับแต่ตอนนี้ครับโดนลุงกระโดดทุบครับแหมลิงนะผมไม่ใช่ลุงครับจังหวะนี้ยังไงต่อฟาไป ulti สวยครับแหมจังหวะนี้จะซี ulti สวนเลยหรือเปล่าไม่สวนนะครับผมแค่นี้พอครับแหมไม่อยากเสียเปรียบมากกว่านี้ครับผมยังไงต่อครับไปของเรายังไงต่อครับยังไงต่อไม่มีประเด็นครับแม่และซิวยังคงสวนอยู่ครับยังไงต่อแต่ว่าไม่ไหวครับแล้วก็โดดสวนไปก่อนแล้วเจ็บอยู่เหมือนกันครับจังหวะนี้ขยาวเขาอยู่ด้วยกันแล้วซิวกระโดดลงมาแล้วเรียบร้อยครับนอนลงก็คือไปก่อนมีประเด็นหรือเปล่ามีประเด็นหรือเปล่าไม่มีประเด็นครับผมยังไงฮะยังไงฮะ <laughs> สายบ้าป่ะไมเกมอ่ะไมเกมอิสอะไรเกมอ่ะเลิกเกียมเลยครับล้านไปได้ครับผมแม่เป็นการทำนิ่งที่ดีจริงแล้วเก็บคิวไปได้ครับผมแม่โหดอยู่เหมือนกันครับสำหรับทุยเรนของเราครับหลุดแบนไปครับผมเอาเรื่องจริงแล้วดึงไปไม่โดนครับแต่ตรงนี้ครับโดนเยอะมากครับแล้วดูดไปแต่ว่าไม่โดนครับแล้วปาลูกบอลไปก่อนเพื่อไม่โดนแล้วสตาร์ทสวยครับและพยายามลูกบอลไล่ตามอยู่แต่แก๊กของเราครับยังจะเอาครับแรมดอมซีโร่เราครับแหม โอ้แม่อีกแล้ว <coughs> ตบปากเองทีแม่บ่อยเกินตอนนี้ครับผมมีประเด็นที่เลนนี่ครับ ไม่มีครับผมแค่เช็คความสนใจกันนิดเดียวเท่านั้นนะฮะเอาเลยหรือเปล่าเอาเลยหรือเปล่าใส่เลยหรือไม่ครับจังหวะนี้ใส่กันไปก่อนครับโดนสตาร์ทไปก่อนเจ็บมากเหมือนกันฮะ เอาว่า มีประเด็นหรือเปล่ามีประเด็นหรือเปล่าตอนนี้มีประเด็นหรือเปล่าและลิงกระโดดทุบไปทีแต่ flicker หลบมาแล้วเดี๋ยวก็เจอปาหน้าฟอร์แก๊กครับผมไม่ไหวจริงๆครับจังหวะแบบนี้ฮะ ตายอีกแล้วเดี๋ยวต้องวับกลับบ้านครับแม่ท่าวับกลับบ้านเขาสวยจริงๆแต่ปลาหมึกของเราโดนลุมสกรรมครับโดนชายสี่ลุมสกรรมไปก่อนแล้วดึงไปแต่ไม่โดนครับ หลบไปได้อยู่เหมือนกันเอาว่า ก็มานะครับแต่ว่าฟอริเตโนของเราครับตีป้อมฟรีเนียนบ้านไปก่อนครับและเรือร้อยได้บ้านกันไปก่อนครับลำได้สวยจริงๆฮะ แม่มีประเด็นแล้วตี3ตี4กันไปก่อนมีประเด็นเหลือเกินมันดูเดือดเหลือเกินครับแต่ตอนนี้ ซิวไม่สนครับเบียดป่าฉันดีนักฉันขอเอาป่าคืนแล้วกันแต่ว่าฉันไม่ยอมครับฉันกระโดดทุบมาหนึ่งแล้วเรียบร้อยเก็บคิวไปได้แล้วสำหรับลิงมังกี้ของเราครับโอ้โหมีประเด็นหรือเปล่าแต่ตอนนี้เลนล่างมีประเด็นเกิดขึ้นแล้วปลาหมึกของเราอาติเพื่อให้เคลียร์คลิปแล้วแล้วแบงเรายิงฟรียิงนิ่งไปก่อนครับแต่ตอนนี้มาเยอะครับผมสำหรับทีมฝั่งสีฟ้าแล้วปิ้วไปก่อนต้นยืนนิ่งๆให้เขาตีเลยครับแม่ถึงว่าจะวิ่งไปแค่ไหนก็วิ่งไม่ทันนะครับผมโอ้โหแต่ตอนนี้เลนกลางมีประเด็นครับผมคลิปมาครับแล้วเอาเลยหรือเปล่าล่ะเฮ้ยมีประเด็นครับแม่ใครยืนแทงให้อยู่ครับตอนนี้ครับมีลิงแทงให้อยู่แล้วว่าไปของเราจะยิงหรือเปล่าแล้วสตาร์ทแรงมากแล้วเรียบร้อยทุบไปหนึ่งทีแตกครับผมจังหวะนี้ฮะยังไงต่อครับยังไงต่อก็ยังคงสู้กันต่อไปใจยังคงสู้อยู่ครับจังหวะธรรมชาติจะจัดครับยังไงต่อก็ตีหรือเปล่าล่ะตีหรือเปล่าล่ะไม่มีครับผมแต่ทุยเล่นเรากระโดดเข้ามาใส่ครับแม่ไม่ใส่ครับแม่กำลังดูสถานการณ์อยู่อ้อมหลังอยู่แต่ไม่โดนครับ ยังไงวะ และเนื่องจากความได้เปรียบครับต้องมาเอาอะไรหรือเปล่าไม่เอาครับผมเอาคนอย่างเดียวครับแม่เอาที่เธอไม่เอาครับอย่างนี้ใส่คนครับแล้วกระโดดใส่มาเรียบร้อยเก็บคิวไปได้ครับผมออนสลัดกันไปก่อนฮะโอ้โห เอาเรื่องก็เอาจีบทิ้งเอาจีบเธอไม่เอาเอาคนนี่แหละว่าแล้วดึงไปแต่ว่าไม่โดนครับโอ้ยหลบได้ยังไงครับจังหวะนี้ยังไงต่อครับแบนของเรากระโดดมาสิเจ็บอยู่เหมือนกันครับจังหวะนี้นี้ยังไงต่อก็หลบกันมาได้อยู่ครับแม่แต่ปลาหมึกของเราครับยังไง ผู้เล่นสายผู้เล่น สำรองครับผู้เล่นตัวสำรองสองคนนี้ครับ เอาเลยหรือเปล่าล่ะเอาเลยเดี๋ยวฝั่งเขาเอาแดงกันไปก่อนขึ้นครับลิงของเราครับมังกี้เรายังไง ไงขอบคุณแล้วยืนยิ้มป่ะ ใส่เลยหรือเปล่าล่ะใส่เลยหรือเปล่าล่ะกระโดดใส่ไปก่อนครับลีน่ากระโดดเข้าไปใส่ครับแม่และยืนนิ่งยิงงงกันไปก่อนครับคุณ US นะครับผมยังไงฮะยังไงฮะโอ้ผมลืมอ่ะแม่ใส่ไปนิดหน่อยแต่ตอนนี้ซีของเราต้องกลับมากันบ้านครับผมกลับบ้านกันช่องกันก่อนแล้วปาล์มของเราเจ็บมากแต่อันติไปก่อนครับแล้วเก็บไปได้แล้วโดนดึงสวยมากแล้วดูดไปครับแม่ดูสวยครับตอนนี้โดนยิงฟรีครับสำหรับทุยเลยแล้วเรียบร้อยเก็บคิวไปได้ครับผมฟิกเกอร์หลบมาได้สำหรับไบร์ทนะครับผมแต่ว่าแก๊กพยายามที่จะดึงอยู่มาเลงมาดึงหรือเปล่าแล้วดึงไปแต่ว่าไม่โดนครับแหลกมากครับเมื่อกี้แม่เอาเรื่องจะจัดครับแต่ในคลิปมาตรงกลางครับแล้วกระโดดทุบไปหนึ่งทีครับจะเรียบร้อยแต่ว่าลิงแตกหรือเปล่าลิงแตกเหมือนกันครับจังหวะนี้ฮะแล้วคลิปกำลังตีอยู่คลิปยังเหลืออยู่ครับแล้วโดนดึงสวยมากเหมือนกันครับแต่ตอนนี้ซิลกระโดดเข้ามาครับยังไงต่อซิลกระโดดสับเลยหรือเปล่าไม่สับครับขวามาแค่นี้แล้วให้ฝั่งประตูหิวครับและอย่างนี้จะหลบครับแต่ประตูจะหิวหรือไม่ครับจังหวะนี้ยังไงต่อแม่แต่ลิน่าไม่สนแล้วครับลิน่าบอกมาเลยครับไม่สนไม่สนแต่ว่าคลิปไม่มีครับแม่ซีมาเพื่อเคลียร์คลิปครับแล้ววาบโชว์แต่ว่าเพื่อนเกิดมาทันครับผมซีถือว่าเป็นการล่อให้มีการเคลียร์คลิปกันเกิดขึ้นนะครับผมโอ้ถือว่าทำได้ดีอยู่เหมือนกันครับสำหรับซีลครับแม่สู้ไม่ได้ก็เคลียร์คลิปกันไปก่อนครับแม่รอฟาร์มรอรวยกันก่อนแล้วตอนนี้ยังไงต่อครับ ulti ยิงกันเป็นก่อนแต่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับสำหรับสองคนนี้ฮะยังไงก็หลบมาเคลียร์คลิปกันไปได้ครับผมแม่เหมือนจะจบแต่ยังไม่จบครับยังสู้กันอยู่ครับแล้วดึงไปฟิกเกอร์ดึงฟิกเกอร์ดูแต่ไม่โดนครับแม่หลบไปได้หมดครับจังหวะนี้ฮะจุดหนึ่งของเราก็พยายามที่มาเลงมาตุ้มอยู่ครับแม่เจ็บอยู่เหมือนกันครับเราเลยหรือเปล่าเรากระโดดหลบมาได้เหมือนกันครับโอ้โหผิวกันทั้งคู่ครับผมสำหรับเมดสองตัวนี้ฮะแม่คุณ US กับคุณ R นะผมแล้วกระโดดมาครับโอ้โหซิวต้องหลบมาได้ครับผมเคลียร์คลิปกันไปก่อนครับแต่ตอนนี้มีคนเนียนหนึ่งครับมีคนเนียนหนึ่งครับก็ไปเลยฉันเนียนบ้านเองว่าจังหวะนี้ว่าเนียนบ้านไปครับเนียนได้สปอร์ตครับและเรียบร้อยครับเนียนมาไปได้หนึ่งครับแต่ได้ดูสวยครับและเรียบร้อยเก็บคิวไปได้ผมจะไหวหรือไม่ครับแต่มีประเด็นกันที่เลนนี้ครับปลาบึงของเราจะไหวหรือเปล่าปลาบึงกระโดดมาครับแม่ไม่น่าจะไหวครับผมต้องกลับบ้านมาช่วยหรือเปล่าสำหรับไปครับตอนนี้ครับซิลกับ แวนครับผมเหลือแค่สองคนครับแต่ว่าแวน AFK เฉยเลยครับจังหวะนี้ว่าจังหวะธรรมชาติจะจัดว่าจังหวะนี้แวนดูดหรือเปล่าแวนโอ้โห warp ครับพอจะ warp กลับไปเฮ้ยเอาว่าอย่าให้ warp หรือเปล่าซิลไม่ให้ warp หรือเปล่าสวยซิลทำได้ดีครับแม่ไม่ warp แต่ว่าเจอนี้มี warp หนึ่งครับมี warp หนึ่งตัวแล้วก็โดนมาเจ็บเหมือนกันสำหรับไปของเราครับยังไงต่อไปของเราเจอฟอร์เรนติโนครับแต่ว่าดูเลือดยิงอยู่ดูเลือดยิงอยู่แล้วหลบมาได้ครับยังไม่โดนอะไรเข้าไปกูตายแม่แต่ตอนนี้มีประเด็นครับผมแม่ยังอยู่ครับยังสู้อยู่ยังเคลียร์อยู่ยังสู้สุดใจครับสำหรับอาติออกสู้สุดใจบอลเลยก็ไม่ไหวจริงๆครับมาแต่ว่าปามือกระโดดมาครับไม่ยอมให้แล้วป๊อบแตกครับโอ้โห ต้องนับถือใจของ ใจมันสู้จริงๆครับโอ้ โห ตบไม้ตบมือให้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่มา สนับสนุนนะครับขอบคุณที่สนับสนุนครับขอบคุณเอ้ยมันมากมันมากขอบคุณมากครับ และเราก็ได้ แชมป์สมัยที่3นั่นก็คือทีมก้อนจุดเปรียวไปตามลมเย่แม่ ถือว่า ไม่มีข้อกังขานะครับที่เป็นแชมป์สมัยที่3นะผมถือว่าต้องลบหลายเกมกว่าจะชนะแล้วก็ได้มาเป็นแชมป์สมัยที่3พร้อมเงินรางวัล100โทเค็นนะครับ เห็นเงินรางวัลแล้วมันเหนื่อยเหลือเกินเงิน